ครับตอนนี้พี่น้องไอยสอนพ่อน้องสอนมาว่าน้องสอนต้องการพบพ่อด่วนว่าพ่ออ่มีเรวียนยังกับพ่อพี่น้องเยเนาะโอไปพ่อพัลูกก็ตามหาเดี๋ย้ว่าไปแสดงมาน่ะทองกำลังหาขั้วไก่สิรายละเอียดให้บรรก่อน นีาแห้งอ่าฉพาะของบุญเองนี่ับตอนนี้พี่นจะไปสอนพอน้องซ้อนมาว่าน้องซ้อนต้องการ พอด้วนว่าพอ,อมีเบียดยังก็พอพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย,อยพอ่อพี่ลูกก็ตามหาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยพายของไปหายามม่องพี่สันหายามปลาลูกก็น้ำหาอยู่มีเบียดยังเด้บาทพี่น้องเนะอ้ยเนาะอ่าก็เลยมาส่งพ่อมันก่อนว่ามีเบียดก็พอเฮ้ยน้องซ้อมไม่ใช่แหละบิังเบิ้อเราเราไม่มีเบียดเนาะ แค่แค่ล้านองซ้อนก็ได้ี๋ยวมีเวียกก็พอเออ,เเอ,อน้ำห้าพอวะสั์พอกะะปยามองโทรหาเราก่อนนองซ้อนกับไปน้ำพอได้หนิพี่น้องเลยแต่ผมไมีเวียวกเห็นบ่ลูกชายสือไก่มาตัวหนึ่ง เรือมีเวียกลงกับเจ้ากสะามหาพ่ออยู่เขาไปนํ้ำา้าเจ้าอยู่ก่นี่ก็ได้ยอย่าไปน้ำห้าเจ้าหะแล้วเดีย๋ยวโทรหาเราก่อนเดี๋ยวไปน้ำเบิงเจ้า คนมีเวียกล่มน้ำว่ะที่พยายามมอง,องใช่เจ้าใส่มองไว้บอ,อ <laughs> ได้อยู่บ่ละปลาไปเอดินเล่นกัขุดลายโอ้เอาเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสือ้อคนนี้เวียกร่วมนำ้ำัมดสอใส่แล้วพวกกับหาบซัมนังซ้อนก็นได้โอเมนจากแบด,ดไวเื่นน้ององอนบ่ถาลูกอยู่นี่เด้อจนอยลูกมาเด้อเออเออ,เอ,อ,เอ,อ มาเป็นชงเป็นเถาความพลังไลยเล่นซ้ำนักซ้อนก็นได้จา้ามาขี่ล้ำห้าพอ่ออาะตอนนี้สร้างการกำลังเห็บบดบันดงบันไดชิล้วล่อละพลังเลยเนาะไก่สัมเหลี่ยดได้สร้างเนานะไก่แล้วไก่เป็นความจริงแล้ะพลังเลย <laughs> <laughs> โอ้บันดงบนดับนไดบันไดงามค่ะขนาด ยังพัชั์ทวนทั่งอยู่พี่นอง,งเงยเนาะททวนใหม่สะละกำลังตกแตง่งเนาะต้องสร้างกับเห็ดเป็นแงมเป็นแงมอยู่เนาะ,ะตกแต่งบันไดโอ้งามงามบบนี้พี่นงงองเงยจับใส่ลูกตรงกต้งปิงทั้งนั้นกับ<ไ>ติดบานประตูใหญ่ เนาะสร้างหลายคนแบ่งกันพี่น้องไอเห็ดให้เวียกนี่ป่องไว้ท่านใจเนาะอ๋อเธอเอาพี่น้องเอ้ยกาบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีมีเพื่อนกันบัดสุข,ขูสุขอนเนาะสบายดีเอฟซีพู้ใหญ่จ็บุญวัดทูกฐานเด้อยินดีตอนหับเราสู่สองยูทูปอาวุธซาละวันพี่น้องเอ้ น,น,น้องซ้อนบนมาสแตะแดนไปซื้อไก่มากครับเบาเคยลา่าบาดมาบาดทาม้าพ่อมีเวียกลมนำเหมือนกันอา่าจะมีเวียกยังไะเป็นอยงไรนจะเห็นในซานนี่แหละน้ำห้าพ่อบ้าน,นพ่อกัโลูกกับกำลังจะขี่รถไปเพื่อนน้องนั่งน้อยเนาะไปเบิ่งสซ่างทาสีบาดนี้กับไปเห็นพ่อขัอนอยู่สวนมันอยู่แคมทางกำลังจะไปยามมองหรือว่าไปยามป่าเลยบอกขันมาเฮือนก่อนเนาะ ไปทางใดล่ะพี่นองเลยเออนั่งถาลูกออหันอลไรเด้อน้อยน้องซ้อนมาเด<อ>่นเป็นน้ำห้าพ่อคือกันร่างกระไรทางคนทางน้ำหา้าออโอ้ย <c oughs> มันมันบูเสียกลงบ่โอ้เสียเสียขึ้นแล้วเนาะสาตอบกรลน้องอืนนี้แนกปันไดพี่น้องานหนแผนกเบิ้งไปเบิ้งไปตะเบิ้งแทยบอไปตะเบิ้งไทเนาะไปเบิ้งนีนรับปาลงนีา ปเลยอปืดิสางปืดนี่ลงมาติดผักนี่นี่พอดีติดเลยคุยรุดเลยทางนั้นนะยให้มันรุดดีโอ้นอน่เาะมเป็นงานถนัดบ้งานไปสร้าตัวละได้รบบเออ

าพเขาได้ดน,ดน,นี่มาสิเดอะวิ่มาพราว่าพ่อมีมือไปลยปลปลานน่มหอดปลาซ่เมื่อกี้ลูกไส้ทำหาก,ก็เลยน้ำันมากก่อนบัดมาก่ให้ลูกไส้บัดไปเช้าผมก็ป่าใช่้โ <laughs> ลูกก็ไปน้ำห้าพอบัด

ยูว่บอกมามแล่วตงตงกบเกี่ยวครับเกี่ยวหมดเปี่ยวน้อก็เอาตัดเอาทีนึงเนาะเริเี่ยวลบเลยตอนนี้จะเอาออกใหม่มันตรงทีนงเยเี่ยวหนึ่งเกี่ยวนึ่งเนาะเกี่ยวหนึ่งก็ไม่ได้นะสางอเนาะตรงนั้นเปะแล้วนาาเนาะโอ้คักั เดีย่ยวนันึงแม่นมากกว่าน,นะพี่น้องไอเฮ็ดใหม่ต้องอะไรเปียกล้ต้องโอเคเดี๋ยวมันยังเลยหลัก็พี่นายโอ้คักคับคับสร้างคนนี้โอเค,อเคพี่น้องไอ้น,นอกกาคาเบิงบาทมันแล้วเนาะอีกบาทหนึ่งราคาจีมาจ่ายคาทรงกระซังคนได้บาทหนึ่งพี่น้อง,งอ,อ้นอ่าารอสักครู่เนาะ ทางไปทางใดเราขอไปนำลูกอย่างบอคนมีแนวมีเบียกพี่น้องอยู่ในเพื่อนเนาะเลยนำหาลูกชายลูกชายหาหาพ่อปาาบอกคนลหะอยู่เพื่อนเนาะลูกชายมากพี่น้องเนาะอ๋อโอเคจะุ๊กคนจังหน่อยพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวจะมาจ่ายค่าตรงค่าสร้างนะครับน้องสอนหลักการทางน้องสอนมาขอบคุณทุกคนมากใจเนาะทางผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้องเลยหลักการ อ่าถึงมาถามมองซ้อนตึงแบบคนมีเวียกยังก็พอเนาะหัวน้ำหาพอตาตีตาลานอยู่พี่น้องเลยเนาะเป็นได้พี่น้องเลยขักอยู่บาบาทเลยเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเลยจักหน่อยก่อนเนาะรอถาดแป๊บนึงพี่น้องเลยแอบมับบาดเลย โซ่แต่งบันไดตอนนี้พี่นางเลยอ่าเคยสิ่งที่ก่าทางระบาดในพี่น้อง,งเลยเนาะสองเฮาเรียนกันอันนี้จังหวะครองแทฉพี่น้องเลยมาตัดภาพมาทางพี่พี่น้องเลยกำลังขมุกขมูมอยู่พอขั้วหม่โอ,อ,นนอ้อันนี้บพราี่นานเกิดขึ้นพี่น้องเลย กำลังซอนเฮาวกำลังคัว์นกเนาะนกตัวใหญ่ลี่พี่น้องนกบ้านบ่นกบ้านเนาะลักงนกเขาลักงนกเขาเฮ้ยอ่ากำลังล็อกขนเลื่อนแหลกเขาบ้านพี่น้องเลยเนาะอันนี้ว่าไปแสดงมานน่ะโอ้โหผมกำลังอ่าคูวไก่พี่น้องเลยเนาะเพื่อ เห็ดเนวคิวเนวกินบอนอ,อกซอนโดยเห็ดแนวคิวแน่กินตอนฮับบอลลูว่าจังได้หนิบอมีแนวสิตอนเขาอ,อันนี้อันนี้เห็ดข,ขั้วใกล้หนคือยังตอบแทนยังเราเห็ดให้เฮิดเราเห็ดใไฮยังนี่อ๋อสร้างตอบแทนสร้างเอาสิตอบเนื้ออื่นเอาบอมีกันอ่ามีแต่ ซอยหน่อยนึงนี่จกสิวาวนะได้ดเลยตอบแท้ช่างโดยด้วยต้มไก่ให้กินบ่อโอ้อยยังไงเนาะข้าง,อ,ง,างอันนี้เป็นนำจิตนำใจของน้องซ้อนเพื่ออยากให้สร้างอ่าตอบแท้สร้าง,งยังไงซะ,ะที่เพื่อนได้เห็นผลงามเนาะโดยโดยความตั้งมุกงตั้งใจของสร้างเพื่อนเห็นงาน ด้วยฟิเมอร์แล้วก็ด้วยใจเพื่อผลงานออกมาดีแล้วก็เฮ็ดให้หเพื่อนออน้อางซ้อนผลงานงามหน่องเพิ่งเริ่มนีมันจิ้มใจอยากจะตอบแทนคือต้มไก่สุกแซ่บใส่หมอ้อหน้าไม้ลายสดมอนหอดเนาะโดยต้มก้อนจริงๆมันครับอ่าที่เจ้าน้ำหาพ่อแล้วใช่พ่อกันหรือเปล่าครับแล้วอพอมันไว้ไหนบอสว่านั้นได้แต่คือ อยากให้พ่อมาแบบอยากให้เห็นคัวบไปก็ใกล้สร้างเลยบอ๊ะโดยแบบเราบอกเขาบอบกมันม,มันคืนนดนอดอกเขามันเด,ด็กน้อยเด็กน้อยมันบวกคือดอกคือไม้น้องซ้อนในนำ้ำมาพ่อเนี่ยอยากให้พ่อมาบอกสร้างเนาะโดยว่าอยู่กินข้าวกินหนาทำกันก่อนโดยเล้วด้วย,ยขอบใจน้องโอน้องโอคนมาส่งกินไก่ก่อนเยอะจ้าท่วยไปเลยโอโดยน้องโอที่น้องไงน้องโอคนมาส่งเมื่อกี้ กาใกล้แล้วเราสร้างครับพีน่นะ้องเลยเนาะโดยรรดเราปรืรอเรอาขักตอนนี่มีขั้นตอนหนึ่งนอกจากคือติดทวนกับติดตกแต่งมันได้เ,นนเ,นะเวียนหน่อยก็ยังไงเนาะ เขาเผาบัตรเค็ดเป็นมาเจ้าะกันอะอ่าอันต้มต้มเองบ่ต้ม<อ>ต้มใส่เกลือก่อนอ่าต้มใส่เกลือก่อนต้มใส่เกลือเค็ตเค็ตเมนูมนนยังนี่ยจะเค็ตเมนูนยังเมนูไก่อบอ่า <c oughs> อุเป oh, exactly right. no no so ็นโตเลยโอเป็นโตเลยโดยโอ้บาเบิงสูตรของน้องซ้อนพันธุ์พีนังนะพ่เจสูตรแบบแบ๊่นิ่ยังเดี๋ยวติดตามเมืองกันร์ิแคบกำไยที่มขอน้องซ้อนต้มสาากินนาีองเลเรื่มแบบงงอมาดีนะจน เออน้องซ้อนเออทีมงานออมากินตจอไก่เ่อนเออวันจันกรตอนหักงทีมงานในมาเล่นมวนเหมือนกันมากินมวนเรือนน้องซ้อนเออ้อบอเสียงอา หลักการตอนทับสร้างเพื่อนให้งามแล้วหลัลกการเลยต้องทับต่มไก่มากินมวลมาเด้อมาเด้อมาเด้อส่งของเครืองเสียงาบาเสียงเนาะทางเบาคยลากับลุงจันทร์ออกไฟมืมุกี้เนาะมุกินเข่าเนะเาะยืมเข่าไปทางไรวุ่นแต่ห้างกามาแต่เทือนน,อน้องนั่งน้อยเบื้องสร้างท่า,าซีกันที่ อ๊อห่างห่างโอ้พอ,อกับมึงนี่อะไรหออะไรแค่นี้คนมันติงบ่มหมคนมันจะออกเบิดเนาะไก,ก้กระตุยเนาะสื่เซเดนอะไรสิสกก้ใกล้เติอ เสียงว่ะโอ้ย <Beautiful> ก่อนทำด้วยต้มไก่กินไก่บ่ได้ซ้ำเอาเสียงว่ะเ่าเราเป็นโลกเก่าขาข้อเข่าบวมอยู่ดีกินไก่ไม่ได้ข้อเขาก็อขาปึ๊บป่วยมากบาด กล้วยเนาะโดูใส่เ D มอดมอป่ะอ้ท,าาอทา่านี่มา่งห่างอ่ะเนาะจบเวทีหรือว่าบันนี่จบจบงานคอนเสิร์ตบ่มา่งบ่บ่เนี่ม่อ๋อมั่งไม่พูนแล้วบ่เนาะอ๋อทั้ง,นา,งนาอ๋อ้งนาเนาะ โอ้ oh, ปลาปลาโอ้ oh, ในนี้บ่อพอจะไปหานะอื oh, ใส่มองโอ้ใส่มองได้เลยพี่น้องเยเนาะมาแกงได้นี่เนาะพอาจะกินแกล้งเราก็ได้บุหรี่กระมังน้องพี่น้องนอกำลังล่างถวยล่างบวงมาให้เราบุมีบุมีกระมังล่างถวยฮอ,อนฮอ,อน Đó Sợ ba em Ní luôn sai em luôn Anh đi mò kê không bỏ? Đôi Thì tôm cái này nó Đôi Mò luôn cao ở đây vì nào cái หาอยากได้หมอแบบนี้เนาะโดยหมอนาได้พี่น้องเลยมันนี่เป็นพอคัวหนึ่งมือต่อ,อจอนพอควนตอนขับสร้างเอาคูนะ้ดีแหละพี่น้องเลยเนาะสร้างเพื่อนกินข้าวกินน้ำแล้วเนะาะจกงจะไดห้หมอบเงินเนาะ คาช่างและป่าดน,นี่พี่น้องเลยเดี๋ยวบุญกลับไปหากดเงินกดคำให้พันก่อนคา,าแห้งเอาเฉพาะของบุญเองนี่แอมผาเนะาะแล้วก็ติดบานทุ่มมัดหกลานหาพี่น้องเลยส่วนทางบันไดบูว่าทางลุงจันจ,านจ,านจาน่างเท่าไหรเนาะเดี๋ยวต้องเบิง่งน้ำตาอีกแค่ไหนพี่น้องเลย กินก็เป็นเด้อพี่น้องเด้อน้องซ้อนคนนี่้คนธรรมดาได้เนาะอ่าพอบเป็นคือกันพอเป็นคือกันแต่ก็จำเป็นจำเป็นเนาะโดยอย่าเอาได้เป็นได้ค่อยพูดกันจำเป็นเนาะมีคนเห็ดกับเห็ดพี่น้องเลยจำเป็นอยู่ได้หนิหูวจักะหูวจักกันสวกกันยังอยู่ ตอนนี้เวลาเวาหางงแรงเอ้ยซีงงแรงพี่น้องเลยขี่ก็มัดชั่วโมงหนึ่งคือจะได้กินแล้วเนาะโดยคนเดสร้างคนอ่าเห็ดแล้วดีงามเนาะมาดสิเดี๋ยวเห็ดถ่านได้บนตะเบิ่งสร้างอัปเดตปลาลุกเบ่งก่อนเด,ด้เออเอาเอาให้นำคน,นเห็ดมาอยู่นี่กินก่อนพี่น้องเลยเนาะสะพายกระเป๋ามือเราไปยักเลย ะโอ้โหถากินต้มไก่ก่อนได้น้องซอสกำลังคั่วไก่อยู่อ่าก่อนทบกิ้งต้มไก่ก่อนได้เนาะอ่าเนาะซอสพันวิ่งกินใจแลรงซื้อไก่อยู่แสดงผน้องเผื่อมาเห็ดอ่าต่อแทนสร้างก๋าเนาะที่สร้างเห็ดเทียนงามหายา๋าเนาะกำลังคั่วอยู่เลยถากินก่อนเด้อ ทาก้อนทาก้อนอืมกินะนะเนาะกำลังจะอัดทวนดันเทิงเหลือเรียยร้อยแล้วบาเยเนาะอืมอ้านอไรเาจัเบิกน้ำกันอีกที่หนึ่งเนาะทางนใดเล่นล่อันพักแหนเนาะโอ้วันจับกูม่ได้ด้น่เนาะมันมืเด้พี่น้องเลย มือนพดเลยอ่าแม่วันแจ่ผู้เลยกบขับกบแน่ลีปีหอร่งยเนาะแล้วก็นด้เอาสวสดงดงามรับกันรับกับ งทำไไกกแล้วฮะโอเคพี่น้องเลยเนาะสารคิตพี้กับอาเป็นพี่น้องเพียงสำเร็จก่อนเนาะเดี๋ยวจะหัวต่อกันอีพี่หนะ้าพี่น้องเลยนเนาะมาเบิ่งทางน้องสอนสิต้มไก่แซ่บซ้ำได นาะพอบขกันที่พี่หนาด้วยกันด้วยที่นี่ตัวอะครยานชุกเขียนเพื่อนสมุทรกรนะที่พี่หนาทายพี่หนาทำไปชมเนาอกจาก็มอบมือขอสมบูรณ์สางให้คนเลยพี่น้องเลยเนาะเรียนวิทย์สื่อสัญญาพี่น้องเลยเนาะแล้วที่นี่ลาก่อนพี่น้องขอบุญพุ่งมุ่งขบใจพอไปพี่น้องก็สุขสุขคนเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจกับขอบคุณสารวัตรแล้วก็ทีมงานก็สุขสุขคนพี่น้องเลยเนาะแล้วที่นี่ลาก่อนพี่น้องสบายดีกันด้วยเป็นเพุ่อนเด้ออยู่ดีไม่แห้งสมานลำรวยพี่น้องเลย